นี่ค่ะหลังจากผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วคากิของก็นุ่ม แล้วก็รสชาติอร่อยเข้าที่แล้วค่ะสวัสดีค่ะกลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะวันนี้ค่ะเราจะมาทำคากิต้มซีอิ๊ววัตถุดิบจะมีอะไรกันบ้างไปชมกันเลยค่ะคากิค่ะหรือเท้าหมูนะก็คือส่วนประกอบของเท้าหมูนี่เลยค่ะวันนี้ก็ใช้เป็นคากิประมาณนะ1กิโลค่ะ หั่นท่อนแบบนี้เลยค่ะ ถ้าไปตามตลาดใหญ่ๆเขาก็จะมีให้เราเลือกเลยนะว่าเราจะเอาชิ้นส่วนตรงไหนนี่เลยค่ะวันนี้ก็เลือกมาได้สัก1กิโลหน่อยๆค่ะตัวนี้เลยล้างด้วยเกลือน้ำต้มสายชูค่ะเพื่อดับกลิ่นคาวนะแล้วก็จะมีส่วนของอบเชยโป๋ยกักกระเทียมแล้วรากผักชีค่ะก่อนจะไปรับชมฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อุ๋ยด้วยนะคะให้เราตั้งกระทะเลยค่ะอุ๋ยก็จะใส่น้ำมันนะซึ่งเป็นน้ำมันที่อุ๋ยผ่านการทอดมาแล้ว1ครั้งเตรียมตัวที่จะทิ้งละ เสียดายนะเขายังใสยังใหม่อยู่เลยทอดแค่ครั้งเดียวเองอุ๋ยก็จะนำมาทอดในส่วนของคากิค่ะ น้ำมันร้อนแล้วนะให้เราใส่คากิลงทอดเลยค่ะสำหรับคากิให้เพื่อนๆค่ะล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วให้ซับให้แห้งค่ะแล้วลงทอดเลยค่ะ แล้วเราก็กลับด้านเลยค่ะ ทอดให้เหลืองกรอบค่ะ นี่ค่ะทอดให้เหลืองกรอบเลยค่ะแบบนี้ แล้วเราก็ปิดแก๊สเลยค่ะ ช้อนขึ้นเลยค่ะ หลังจากที่เราช้อนขึ้นแล้วค่ะ ให้เราใส่ไปในน้ำเลยค่ะเพื่อล้างน้ำมันออกนะ นี่ค่ะแล้วเราก็ตักขึ้นเลยพักเขาให้สะเด็ดน้ำ ให้เรานะนำหม้อค่ะใส่น้ำขึ้นตั้งเตาเลยค่ะแล้วก็ให้เราค่ะใส่อบเชยนี่เลยค่ะ ลงไป โป๋ยกาก กระเทียมจีน แล้วก็รากผักชีค่ะ แล้วปรุงด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ อุ๋ยก็จะใช้เป็นกระบวยนะใส่ไปเลยค่ะ1กระบวย ซอสฝาเขียวค่ะ สำหรับซอสฝาเขียวอุ๋ยก็จะใส่ครึ่งกระบวยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรารอให้น้ำเดือดค่ะ นี่ค่ะน้ำเดือดแล้วให้เราใส่คากิค่ะลงไปต้มเลย นี่ค่ะแล้วอุ๋ยก็จะปิดฝาต้มไว้1ชั่วโมงค่ะ นี่ค่ะหลังจากที่อุ๋ยต้มมาได้1ชั่วโมงแล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ1ชั่วโมงถามว่านิ่มหรือยังเขาอาจจะนิ่มแต่อาจจะยังไม่นุ่มนะน้ำเขาก็งวดแห้งอุ๋ยก็จะเติมน้ำลงไปค่ะเติมน้ำลงไปอีกสักเล็กน้อยเพราะมันแห้งไปนี่ค่ะให้เขาแบบพอท่วมๆประมาณนี้นะคะแล้วเดี๋ยวรอให้เขาเดือดค่ะให้เราต้มด้วยซีอิ๊วขาวแล้วก็ซอสฝาเขียวก่อนแล้วเราค่อยมาเติมส่วนของน้ำตาลมะพร้าวกันค่ะ เพราะว่าเราต้องการให้ไอ้ส่วนของคากิของเราอะนุ่มถ้าเราใส่น้ำตาลลงไปเลยอะเขาก็จะนุ่มนุ่มแบบไม่นิ่มนวลนะแต่ถ้าเรามาใส่น้ำตาลเนี่ยหลังจากที่เราตุ๋นไปแล้วสักประมาณ45นาทีถึง1ชั่วโมงมันจะทำให้คากิของเราค่ะเขานุ่มอร่อยแล้วก็นุ่มนวลค่ะเราก็มาใส่ส่วนของน้ำตาลมะพร้าวเลยค่ะเพิ่มรสชาติเลยนะให้ออกเค็มๆหวานๆต้มซีอิ๊วของอุ๋ยนะ แล้วเราจะมาแต่งสีด้วยซีอิ๊วดำหวานค่ะแต่งสีให้สวยเลยด้วยซีอิ๊วดำหวาน ให้ออกเค็มๆหวานๆค่ะ สีเขาจะไม่ค่อยได้เข้มมากถ้าเกิดเราใช้เป็นซีอิ๊วหวานนะ สีเขาจะสีแบบน้ำตาลนวลๆแต่งสีตามชอบเลยค่ะชอบสีประมาณไหนดำมากดำน้อย เมนูนี้เหมาะสำหรับสาวๆเลยนะสาวๆที่อยากกินแบบหนังๆอะไรอย่างเงี้ยก็เหมาะดีค่ะเพราะว่าการทอดเป็นการไล่ส่วนของน้ำมันออกนะทำให้น้ำมันหลงเหลือน้อยลงค่ะ และประกอบกับเราไปล้างด้วย รับรองค่ะว่าไม่มีไขมันเนาะถ้ามีก็มีเล็กน้อยค่ะ สีของอุ๋ยก็จะเอาประมาณนี้ แล้วอุ๋ยก็จะต้มต่อค่ะประมาณ30นาที นี่ค่ะหลังจากผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วคากิของอุ๋ยก็นุ่ม แล้วก็รสชาติอร่อยเข้าที่แล้วค่ะเดี๋ยวเราไปจัดจานเสิร์ฟพร้อมกันเลยค่ะถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้อุ๋ยด้วยค่ะสำหรับวันนี้อุ๋ยลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ